ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาค่ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำจางเราเนะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริบสุทธิ์พอองใสคร้กังวลในทุกสิ่งในจะจไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ลด ให้ปล่อยให้ว่าให้คลายความบุกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน่มนมที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆไว้จนในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายย ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดใจกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาๆสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย ราะว่าท่านไึกเป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสมยพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเบๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาหรังเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่นิกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่นินกลางองค์พระใสใส อย่างเบาบๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลา,างกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสุวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตสวนกลางกายฐานที่เจ็ดนี้นี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถยพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่าง่ไยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่นู์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระสาวกก็ทำตามได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้และเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงดีแล้วก็ตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอ,อยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนมันเป็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่าน,นั้นแต่จะใสเหมือนน้ำบางเหมือนกระจกบางเหมือนเพชรบางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้แต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก,ก็ได้บรรลุมรคนิพรา์เป็นพยานในการตัสรู้ธรรมของพระสมมาทิฏิเจ้าเั้่งมีมากมายขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยามานี่บดบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารู้มาเห็นมาเข้าใจหรือมาหยุดนิ่งตรงนี้บทบังเอาไว้จนกระทั่งเราไม่รู้ไม่รู้จัก ตำแหน่งนี้เลยซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยามาอยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกิรลดสัมปัตธรรมลมแล้วก็เอากฎแห่งกรรมบมังคับเอาไว้ ดึงหลุดออกไปจากตำแหน่งผู้รูร้ใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้นิ่นจาต่อก,การบรรลุมรรคผลที่พ่านเราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา จ่ความไม่รู้ของเรานี่แหละเพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้เผยโศงกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมังเกิดขึ้นของประสัมม,สมาสมุทัยจานันแหละการตังสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้โดยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เป็นเปลี่ยนประบูชน์แล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆิน้อยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่ได้กเกิดในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เาเดบุคหลวงปู่พระผู้ปราบมารสละชีวิตคนพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักูนยนกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนีพ่พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ให้ดีอย่่ใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์หลุดจากตำแหน่งความสุขหลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ม่รู้อะไรตัง้งไ่ดูในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไอ้ทำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีก่อแม่ข้ออ้างเงื่อนขไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทำให้เป็นอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์นั่นมันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าปรมมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้จำนานให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ชาชา้าชัดชัดอย่างเบาเบา,บาสบายสบายถ้าเราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไดค้ครอบครองดวงวัตมมมักได้ดวงธรรมต่างๆก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีลสม,มาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญา,าณทัศนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะั้นเนี่ยก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะทำอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้วทำไมเรียกว่าศีเรียกว่าดวงสมมธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงไวมุตดวงไวมุติญาณทัศน,นะก็จะแจ้มแจ้งนไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรกเตาเราวางใจเป็นให้ความสำคัญกับตรงนี้นะไม่ให,หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแล้วประตามทางโลกแต่ตำแหน่งนี้เราคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดแล้วก็กลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรามารชีวิตจิตก็จะไม่บองใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำดวงนี้ดวงแรกดีสำคัญมาก เราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นทรรมื่อนั้นเห็นพระตถาคกเจ้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมรรคทมดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเรื่อยไปไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นให้ใจเย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่งครับ ในกลางของกลางดวงวมัตมุมมคกนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใส,สชัดชาช,ดชัดชัดพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ถูกวิธีการแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนข้าไปข้างในและก็เห็นไปตามลำดับเห็นดงธรรมในดงธรรมเห็นกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นสรณะที่แท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกศด,ดอกบัวตูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับถัวของเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมาหาบุรุษรือพระสัมมาสมุจกอกเรา ก็คายธรรมเช่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมะหันตสมมาสมุทิจ้าแต่ล an ักษณะอันตาตาขามเหมือนกันต่างแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกันไปเพราะนั้นเมื่อใดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรทังนั้นเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็เมื่อใจหยุดนิ่งอยุดติดูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เราสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นเมื่อแสงสว่างเกิดจากใจยหยุดนิ่งทาให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดชพรคุณหลวงปู่พระภูปราบมานะท่านเทศย้ำหยุดเสม,มอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นทาาพยายามมนที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับอันจาละตกเป็นบาปเป็นทาาของเขามาคับให้เรากระทำทางกายวาจาใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาวิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีกอีกทั้งเอาถาดปิดาดบางังไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดนับพบนับาดไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุกติกับทุกติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมโมมิการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป จะการทําตามคำสอนของพระองค์คำสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนมเครื่อยไปเลยอย่างสบายสบายเอาตรงนี้ให้ได้สะก,อก,ก่อนห้รู้จักว่าใจหยุดนิ่งเนีน่ยมันเป็นอย่างไร ตกสูยนเป็นอย่างไรทำดวงแรก,กับเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสใสถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มๆอย่างเบาๆสมายๆใจใสๆใจเย็นๆใจใสๆใจเย็นเย็นประคองใจให้หยุดนิ่งเรวยองวาระคำภาวนาในใจเบาๆว่า